ไต่เสาร์วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศกันหนาว เมื่อวานก็อุ่น เออเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็อุ่น นั่นแหละโลก มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ตามเหตุ มีเหตุมีผลของเขา ธรรมชาติ มีภัยบังคับอย่างใด ธรรมชาติของกิเลสตัณหา มันก็มีความโง่หลง เสียไป มีตัวมีตน ตามสัญชาตญาณเจ้าของนะ มันเป็นไปตามกรรมก็ว่าละความเคยชินความยึดมั่นถือมั่น พวกกานี่ก็อาละวาดแหละบ่มีหยังกินก็ เออไม่ได้โยวัด สองมื้อเนาะ คือบ่ได้สันเสาอยู่ในวัดสองมื้อมันก็ อาละวาดแล้วก็หาอยู่หากิน เนี่ยสัญชาตญาณ ของสัตว์เลี้ยงดีส่ำใดมันก็คือเก่ามันล่ะ พระโพธิสัตว์มันก็เคยเกิด มาเป็นฤาษี ตักน้ำให้ลิงกิน ลิงมันหิวน้ำมันลงไปเอาน้ำในบ่อบ่ได้ มันก็เอ็นดูสงสารมัน ตักน้ำให้ ให้นั่นกินแล้วก็มันก็กินกินแล้วก็ มีความสุขแล้วก็เล่นแล้วบัดนี้เล่นน้ำความทิ้งแล้วบัดนี้ เออเห็นว่าโพธิสัตว์นอนอยู่ก็ไป แกล้งแล้วบัดนี้หาดึงผมยิกหัวขี้เสือหัวเอะโอ้นะบ่เห็นคน เห็นว่า ธรรมชาติของสัตว์ มันบ่มีจิตสำนึกใน การเห็นคุณประโยชน์ ธรรมชาติของกานี่ก็บ่ได้เห็นประ อันนั้นดอกเฮ็ดดีก็มันส่ำใดมันก็คือเก่ามันนั่นล่ะ เออมันก็มี บ่รู้จักสำนึก เออมันก็มีภูมิจิตของกรรมของเขา ดีขึ้นมาจักหน่อยกับหมาเออประเภทหมานี่มันสิมีจิตสำนึกดีกว่าอย่างอื่นอยู่ ใกล้ชิดคน รู้จักคุณคนอยู่ ยังยัง เห็นประโยชน์ ในการตอบแทนเจ้าของมันอยู่ นั่นแหละมันก็มีความรู้สึกดีอยู่ คิดได้จักหน่อยแต่มันก็ยังหลงคือเก่าอยู่ ยับเข้ามาคนบัดนี้ คนคือเดียว บางคนก็มีจิตสำนึกบางคนก็บ่มีจิตสำนึกเห็นบ่ มีความกตัญญูรู้คุณคน ซอยเหลือหยังกะ บ่มีความคิด มึงโง่เองก็ได้เนาะไปซอยเขาบางเทื่อก็ได้มึงอย่ามาซอยกูเอง ให้ยืมเงินบางเทื่อก็ บ่คืนก็มี เออเห็นว่าเขาใจดีก็ ปล่อยไปบ่ทวงก็ปล่อยไป นั่นแหละมันก็เลยเป็นความยึดถือยึดมั่นเป็นนิสัยติดตัวไปเห็นแก่ตัว นะตายไปก็ไปเกิดเป็นกาไปในนี่แหละ ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความยึดได้ และสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามที่เจ้าของเฮ็ดนั่นแหละ ก็ย้อนกิเลสเจ้าของนั่นแหละ ดังนั้นเราก็ต้องแก้ไขเจ้าของ เพื่อที่ว่าสิพัฒนาใจเจ้าของ ไปในทางที่ดีขึ้นรู้จัก คุณคนรู้จักประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น เฮ็ดไป ซอยผู้ใดแล้วได้เกิดประโยชน์ก็ซอย ซอยแล้วบ่เกิดประโยชน์ก็ เออก็ย่าเขานะสงสารเขาก็ซอยเขาไป พระโพธิสัตว์เห็นลิงมันหิวน้ำมันสิตายก็เออซอยมันไป เดี๋ยวสิเฮอมันตอบแทนหัวคนมันก็เออธรรมชาติของมัน เข้าใจเขา เข้าใจสัตว์ เข้าใจคนมีกิเลส บางคนก็บ่เห็นคุณบ่เห็นประโยชน์ก็เออเข้าใจอย่าไปถือโทษโกรธเคือง สติปัญญาคนมันก็ต่างกันในนี่แหละ ดังนั้นเราเข้าใจโลกเข้าใจกิเลสตัณหามันก็อยู่กันแบบ บ่เกี่ยวข้องกับคนพาลนะนะพุทธเจ้าเพิ่นจังว่าอย่าไป เสวนากับคนพาลนะเสวนาจะพาลานังมันมีแต่พาให้เรา ตกต่ำ นะพาไปสู่ความทุกข์นั่นนะคิดเบิ่งเอาหั่นล่ะ นะการเว้าธรรมะไม่ได้แม่นว่าเว้าให้เสือแต่เว้าให้คิด มีประเด็นอย่างมาเฮาก็มาคุยกันเพื่อว่าเฮาสิได้น้อมใจไป คิดในมุมมองของธรรมะแม้มุมมองของ การที่มาเสพ มันมันเป็นความรู้สึก ที่มีตัวตน เพราะว่าธรรมชาติของ กิเลสมันก็มีกันทุกคนมีกันทุก สัตว์นะที่ยังโง่หลงอยู่ ถ้าเฮาบ่มีข้อมูลมาพิจารณามันก็เสีย เอาแต่ความถือใจถึงแม้สิมาฟังธรรมะมันก็ เออฟังเอาความพอใจฟังเอาความบ่พอใจบ่ได้ฟังเพื่อว่าสิให้เจ้าของเกิดปัญญาพิจารณาสังขาร มันก็สิเลิกฟัง อาจารย์ใดดีอาจารย์ใดบ่ดีฟังแล้วเสียงม้วนเสียงบ่ม้วนบ่ได้ฟังเนื้อหาที่ว่าสิเฮ็ดให้เจ้าของฉลาดขึ้น สิให้เกิดปัญญา แม้สิ เว้าให้เห็นสังขารมันก็บ่เห็นแหละมันไม่ได้มี การที่จะเน้นในใน ในการที่จะฟังเพื่อให้เกิด เอ่อเหตุผลคือคือคือเข้าใจปัญญาคือเข้าใจความรู้เหตุผลนะนะ เออมันมี มันก็ต้องอาศัยกันอธิบายเพราะว่าเพื่อที่ให้เกิดความเข้าใจ นั่นทำให้ในความเข้าใจก็หมายถึงว่าให้เห็นอารมณ์เจ้าของนั่นเอง เห็นอารมณ์ที่ของเห็นอารมณ์เจ้าของว่ามันยังหลงในความ พอใจแม้ในธรรมะคือกันเห็นบ่ มันก็สิมายึดได้ สายนั้นสายนี้พุทธวจนะ เออสาย มันต้องเป็นคำตัดพระพุทธเจ้าอันนี้มันเป็นคำตัดสาวกเสือบ่ได้เพราะว่าเถียงกันอยู่ อืม ไม่ได้เข้าจุด จุดหมายจุดประสงค์ ว่าคำเว้าใดก็ตามที่เว้าไปเพื่อการละกิเลสเว้าไปเพื่อ ความพ้นทุกข์เว้าไปเพื่อให้จิตสงบ มันก็เป็นคำเว้าของพระพุทธเจ้าทั้งหมดล่ะมันเป็นคำเว้าที่ดีทั้งหมดล่ะ ไม่ได้มันเอามาเถียงกัน เว้าใดปฏิบัติแบบใดกิเลสมันลดลงให้เข้าใจประเด็นพวกนี้ เฮาก็สิน้อมเข้ามา มาฟังแล้วก็นำนำไปปฏิบัติเพื่อความ พ้นทุกข์ลดละกิเลสเจ้าของ นั่นแหละถือต้อง แต่ว่าเศร้าพ้นเฮาคู่มือนี่หลดโอ้ยมันเข้ามาปฏิบัติธรรมกันหลงสายหลงยึด ในวาทะ ในคำเว้าเอะ หลงอยู่ เปรียบเทียบกัน เว้าดีเว้าไม่ดี ยึดเอ็ดแนวนั้นจึงถือเอ็ดแนวนี้ก็ผิด นั่นแหละถ้าเราเข้าใจคือว่า จุดหมายที่ว่าที่ว่าที่เฮ็ดให้หมดกิเลสหรือความพ้นทุกข์นะ มันสิบ่ได้ไปเถียงมันสิมันสิถือหมดแหละว่าถ้าว่าคำเว้านั้นมาเฮ็ดให้เฮานี่เกิดความเข้าใจเบื่อหน่ายในสังขาร เบื่อหน่ายในความ ยึดมั่นถือมั่นในใจเจ้าของนะที่เจ้าของเห็นผิดเจ้าของหลงว่ามีความสุขกับแบบนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นไปเพื่อคลายความกำหนัด คลายความเห็นผิดเนี่ยไม่เห็นว่าการที่ว่าการถอนอุปทานกันขันธ์คือการละตัวตนละกิเลสเนี่ยเออคือหนทางที่ พ้นทุกข์ได้เอออุบายใดนอบัดนี้สิ มาซอยให้เฮาเนี่ย เนี่ยลดละกิเลสได้ ซอยส่งเสริมให้เฮามีสติ ในการที่ว่า อยู่กับชีวิตแล้วมันมีสติมีความเข้าใจมีการศึกษาไปนำ คำเว้าใดมาสอยให้เฮานี่ได้พิจารณาเกิดปัญญา ก็เอาอุบายตัวนี้แหละมาสอย คำเว้าใดล่ะ เว้าให้เฮานี่เห็นความจริงเห็นความโง่เจ้าของในในสิ่งที่เฮากระทบอยู่คู่มือ เห็นนี่เลยก็เว้าส่งเสริมกันคู่มือนี่เดี๋ยวก็เว้าให้เฮาเห็นว่าความรู้สึกมีกูนี่เดี๋ยวมันคือความโง่ เราอยากมีสติก็นี่แหละการปฏิบัติธรรมการเห็นอารมณ์เจ้าของเนี่ย หึ ยังสิง่ายกว่านี้ซะสิไปนั่งเบิ่งหยัง เบิ่งลมเจ้าสิบังอยู่หั่นหมดมื้อเจ้าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ เจ้าบ่กินข้าวเจ้าบ่นอน เนี่ยความรู้ความเข้าใจในธรรมก็หมายถึงการให้มันให้เฮามาน้อมเพื่อว่าระลึกรู้ตัวกับการกระทบ แล้วก็เห็น ด้วยปัญญาด้วยความรู้ของพุทธเจ้าด้วยความเข้าใจในธรรม ด้วยความเข้าใจจุด หมายจุดประสงค์ เอ่อ เห็นแล้วว่านิพพานเป็นแนวนี้นิพพานหมายถึงการหมด หมดความยึดมั่นว่าเป็นเฮาเนี่ย แต่สิ่งที่มันกระทบสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่มันมีอยู่แต่มีตามธรรมชาติบ่มีเฮาเข้าไปยึดไปเสียบ เนี่ยมันเข้าใจมองนี้เห็นบ่มันก็เลยได้ปฏิบัติ ถ้าผู้บ่เข้าใจก็บ่ได้ปฏิบัติปฏิบัติก็แบบมีตัวตน หนังก็มีเฮาหนัง เออ เห็นบ่ ย่างก็มีเฮาย่างเฮ็ดหยังก็มีเฮาเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ มันครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาหมดแล้วเข่งขัดส่ำใดเพิ่นก็ฮู้แล้วว่า เออมันเป็นมันมันเป็นไปเพื่อตัวกูตัวเฮ็ดหยังก็ตัวกูเฮ็ด มันเป็นกิเลสตัวเนี่ย มันจังมาพยายามเน้นย้ำใน การทำความเข้าใจในให้เกิดสัมมาทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย เมื่อความเห็นเกิดขึ้นการปฏิบัติก็เกิดขึ้น มันมันเลยเข้าใจว่าการปฏิบัติมันบ่ได้เกี่ยวกับสุด มันได้เกี่ยวกับผ้าเหลืองมันเกี่ยวกับ ความเห็นในจิตนั่น มันมีตัวตนมันมีความหลงว่ามีเฮาขึ้นมาเมื่อใดมันก็มีความโง่ พระมีความรู้สึกว่าเป็นกูเป็นพระมันก็มีความโง่ขึ้นมามันยึดมันถือมันว่าเป็นกู กูเป็นพระกรรมฐานกูเป็นชีกรรมฐาน ถ้าโยมมีความเข้าใจในธรรมะมีสติ บ่มีเฮา เป็นหยังคนนี้ก็บ่แม่นคน เออ ฮะแล้วมีเขามีปัญญาเห็น เขาก็เลยได้ปฏิบัติ เออพระบ่มีปัญญาก็คือบ่มีความเข้าใจความรู้ในกรรมฐาน ก็มีแต่หลงว่าเจ้าของปฏิบัติหลงว่าเจ้าของเคร่งครัด นั่นแหละอันนี้แนวนี้แหละมันจังว่าความเข้าใจว่าในการปฏิบัติเนี่ยถ้าเราเข้าใจถูกต้องมันก็บ่ได้ปฏิบัติตลอดแล้วก็บ่เถียง ก็เห็นว่าคนที่หายเดี่ยวคนที่ทะเลาะเดี่ยวคนที่ฮักเดี่ยวเนี่ยโอ้มันมันมันหมายถึงกิเลสตัณหาแต่ก็บ่ได้สร้างก็ได้แต่เฮาสิน้อมไปศึกษา น้อมเข้ามาหาตัวเจ้าของอยู่แม่นน้อมไป ตำหนิติฉินที่ครูบาอาจารย์เพิ่นยกเรื่องนั้นยกเรื่องนี้ผู้นั้นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่า ลูก ก็หมายถึงว่ากิเลสตัณหาบีบคั้นให้เขาฆ่าทนบ่ไหว บ่แม่นว่าไปตำหนิเห็นบ่กิเลสมันทำงาน เพื่อเฮามาเบิ่งเจ้าของ มีอยู่บ่อารมณ์แบบนี้มีอยู่ฆ่าคนอยู่ฆ่าเจ้าของ บ่มีบ่มีก็เออดีก็พัฒนาให้มันหมดความเป็นตัวตนไป นี่มันบ่มีแล้วบางเทื่อมันยังบ่เจอในสิ่งกระตุ้น มันบ่เจอกับเจ้าของฮะเห็นบ่ถ้าลองเจอกับเจ้าของเบิ่งดูสภาพสถานการณ์ความเป็นจริง สิทนได้บ่ ความตายความพลัดพรากเขามาด่าแน่นี่เห็นบ่ ทนได้บ่ นี่แหละเครื่องทดสอบ นั่นแหละการเรียนรู้ธรรมะที่ว่าผู้ผจญมาร กำลังใจเจ้าของมันสิมีส่ำใด จะรู้ใจตนเมื่อผจญมาร เออก็ดีแหละคนมาด่าแล้วก็จะได้หูกำลังใจตนมันยังอ่อนแออยู่บ่ เออคนมาส้มคือกันมันยังหลงอยู่บ่ก็รู้กำลังใจตนว่ายังมีตัวกูหลงเสพในสังขารอยู่ ศึกษาไปบัดนี้ก็แก้ไขไป ให้มันเห็นทางให้มันเข้าใจทาง สุขทุกข์มันบ่แม่นสิ่งที่เราต้องยึดเสียบ เป็นแค่เวทนา นั่นมันเห็นเส้นทางแล้วมันก็ได้ศึกษาแหละเห็นบ่ นี่เราเราเอาแต่สุขบ่เยอะทุกข์เยอะเยอะเฮ้อแต่คนส้มบ่เยอะเฮ้อคนเว้าให้บ่เฮ้อคนด่าให้ เขาเว้าให้แล้วก็หน้าหงิกหน้างอ ก็ศึกษาใจเจ้าของแหละโอ้มันยังมีกิเลสได้เนี่ยเขาเว้าให้เฮายังมีตัวกูกูบ่พอใจอยู่ ครูบาอาจารย์เว้าให้กูก็ยังหน้าหงิกหน้างออยู่กูบ่อยู่แล้วไปหม้องอื่น ไม่ได้ศึกษา ขาดโอกาสศึกษา นะ นั้นต้องเรียนรู้แหละ แห่งกระทบทุกข์เท่าใดก็แห่งได้ศึกษาเพิ่นก็ยังเว้าอยู่เห็นทุกข์เห็นธรรมก็หมายถึงว่าเห็นความโง่เจ้าของนั่นล่ะที่มันทุกข์มันก็เลยเห็นว่าเออมันคือธรรมดาเนาะทุกข์นี่มันมันโง่มันก็เลยยึดว่าเฮา เฮาก็เลยทุกข์ โอ้นี่แหละธรรม คือผมมองให้มันเป็นธรรมคือมองคือมันเป็นทุกข์ซะ เพราะมันมีกูนั่นแหละมันก็เลยมองกูเป็นทุกข์ <laughs> ถ้ามองเป็นธรรมมันก็ธรรมดา สิมาทุกข์เฮ็ดหยังสิทุกข์คือโง่เฮ็ดหยังอันนี้ มันก็เห็นแล้วเนาะปัญญามันมี นั้นถ้าเราเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าอีหลีนี่ เราก็สิได้เรียนรู้ตัวเจ้าของเลยและก็ได้เจริญสติสมาธิปัญญา มีคือ วิชาที่จะพ้นจากความยึดมั่นตัวตน นี่มันยังมีเข้าใจเหมือนกัน กระทบจังมันก็ยังมีตัวกูคือเก่าอยู่ กระทบแล้วก็ยังกระเทือนอยู่ กระเพื่อมขึ้นมาในใจ ใจมันกระเพื่อมกระเพื่อมนะวุ่นวุ่นอยู่ในบ่ มันบ่นิ่งนั่นล่ะใจมันบ่นิ่งเพื่อมาเว้าให้ก็หึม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 อยู่ในใจ วุ่นอยู่ วุ่นอยู่กับทุกข์ที่เสียงด่า วุ่นอยู่กับคำชม คำชมนี่ก็วุ่นได้มันทนบ่ไหวมันก็มีกูดีใจหั่นเด้ เขามาชมกูกูดีใจมาชมว่ากูงามกูก็ดีใจยิ้มแหละ เออเขามาว่ากูขี้ร้ายขี้เล่หัวเงาะกูเฒ่าแล้วยายอันนี้สมควรตายแล้วหน้างิกหน้างอแหละ เออ ฮะ นั่นเป็นสิ่งที่เราควรน้อมเข้ามาพิจารณาอยู่ได้ นะคำ สิ่งต่างๆถ้ามีปัญญานะ ภาษาสมมุติโลกมันไป ปรุงแต่งให้มันเป็นสุขเป็นทุกข์แค่หยังภาษามาหลอกลวงกันเฉยๆธรรมะแท้มันอยู่อยู่เหนือภาษาเป็นสิ่งไร้ภาษา แต่การใส่ภาษานี่แหละสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจ ในธรรมชาติที่บ่หลงในภาษา บ่หลงในความคิดปรุงแต่ง นะมันบ่มีภาษาได้เห็นอยู่บ่สิ่งต่างๆเนี่ย เห็นแล้วก็ ดับไปดับไป ความคิดนึกปรุงแต่งเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่นเรียกว่านามนั่นแหละคือใจนั่นแหละ เรียนรู้ใจนั่นแหละ มีทั้งสี่กองเลยนะ นามขันธ์สี่ รูปขันธ์หนึ่งคือกาย รูปธรรมนามธรรมมันเป็นธรรมก็หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นละ แต่เพียธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนไม่พึงยึดมั่นถือมั่นรวมทั้งกายใจเฮา เป็นอนัตตาธรรมะก็เทศธรรมะ อนัตตาธรรมะ เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาอย่างบ่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ร่างกายก็ตั้งอยู่ได้บ่ฮอดร้อยปีก็ ดับไปนี่ดิ เมื่อวานนี้ก็ดับไปเมื่อนี้ก็ดับไปขณะเมื่อกี้เมื่อเช้าก็ดับไป อาการของจิตใจที่มันยังโง่หลงอยู่ก็มีว่ามีเฮ้าเฮ้าเฮ้าอยู่ตลอด นะบ่มีสติ ความระลึกรู้ตัวมันก็บ่ได้ปฏิบัติก็คือบ่ได้ เห็นขณะบ่ได้เห็นขณะที่บ่แม่นเฮา เนี่ย มันก็สิหลงว่าเป็นเฮาอยู่ตลอด แล้วก็หลงมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆสืบทอดความโง่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเออ กิเลสก็ล่อเลี้ยงคล้อง คล้องอำนาจอยู่ในใจเจ้าของนั่นแหละ ล่อเลี้ยงเกิดตายเกิดตายไปในวัฏสงสารนี้เรื่อยๆแหละ นั่นเฮ็ดแนวใดซะ เพื่อเพื่อสิซอยเฮาเอาเพื่อสิมาซอยเฮาได้ เจ้าของเนี่ยบ่แก้ไขเจ้าของบ่รับผิดชอบเจ้าของ เฮ็ดผิดก็ทุกข์แหละ เห็นบ่กฎหมายบ้านเมืองเขาก็มีกฎหมายก็เพื่อว่าให้คนอยู่ในสังคมมีความสุขเจ้าของเฮ็ดผิดก็ไปติดคุกแล้วมาเพื่ออะไรเพื่ออะไรเฮ็ดเจ้าของ เพื่อทำลายเจ้าของก็ไม่งั้นเจ้าของเฮ็ดเจ้าของ เราก็หูอยู่ว่ามันไม่ดีไม่ดีอย่าไปเฮ็ดเจ้าของก็ยังหลงเห็นบ่ก็ย้อนกิเลส เราก็ต้องแก้ไขใจเจ้าของ ไม่ได้แม่นมาบอกว่า โง่โง่เพื่อคนนั้นผู้นี้คิดเนี่ยนะมันโง่ เฮาหมายถึงว่าเว้าหมายถึงว่าความคิดเจ้าของที่มันเห็นผิดเฮาให้เฮาแก้ไข นั่นแล้วก็มันสิพาเจ้าของไปในทางที่ถูกต้องเป็นสุข กระแสโลกเขาก็พายึดมั่นถือมั่นใน รูปเสียงกลิ่นรสอยู่แล้วกิเลสตัณหา แล้วก็เฮาก็อยู่ในสื่อแบบมีกิเลสตัณหา มันก็เลยบ่ได้รับสื่อในในการที่จะเห็นโทษของกิเลสตัณหา เลยบ่เลยบ่เห็นโทษเห็นบ่ ลุ่มหลงอยู่ใน ในสิ่งที่ว่าสินำมาให้เฮามีความสุขนี่มันก็เลยเพลิดเพลินไป โอ้ยโง่ก็ย้อยเฮ้ย มันปานเด็กน้อยโลด มันหนาวมันเย็นเนาะ เว้าผู้ผู้ใหญ่เด็กน้อยแหละ หนาวมามันก็บีบคั้นในนี้นะเห็นบ่ ธาตุขันธ์บริหารไปเจ้าว่า มันเป็นก้อนทุกข์ มันจะไป บีบคั้นเขา นะใจใจก็ศึกษามัน นี่แหละมันมีความรู้ ที่จะให้เราได้มาพิจารณาให้เกิดความเข้าใจในชีวิต ในกองสังขาร เพื่อเพื่อทำลายความเห็นผิดแล้วก็มันสิ สร้าง ความเห็นถูกนะเอาข้อมูลที่ ที่เป็นไปในทางที่ที่พ้นทุกข์เนี่ยเข้ามา สะสมไว้ในจิตใจเจ้าของ ความเห็นที่เราเห็นมาในหลายภพหลายชาตินี่มัน เป็นไปด้วยตัวตนไปด้วยกิเลสตัณหาเห็นบ่ เพราะนั้นจึงเสริมเข้าไปเสริมความเห็นคือเสริมปัญญาเสริม ความเข้าใจในพุทธศาสนา เลื่อนชั้นของจิตใจขึ้นไปโดยอาศัยสื่อกระตุ้น นั่นก็ เจ้าของก็มีความเพียรในการที่ว่าสิน้อมใจไปพิจารณาประพฤติปฏิบัติ สอดส่องธรรมะให้เกิดปัญญาอยู่ตลอด เห็นอย่างก็ให้พิจารณาเป็นธรรมอยู่ตลอด ไม่ได้แม้นเห็นแล้วก็โง่หลงคือเก่า นี่อย่างก็ คือคู่ทั้งหมดล่ะคนดีคนบ่ดี หมาแมวกาคือคู่ที่มาสอนเรื่องเฮาเนี่ยได้ศึกษา บ่ได้แม้นเอามาซ้ำเติมให้เจ้าของยึดมั่นถือมั่น นั่นโง่หลงคือแต่กี้นะความหมายนะ ให้พัฒนาจิตใจเจ้าของให้เข้าใจธรรมชาติ โอ้ธรรมชาติของกาเป็นแนนี้ ธรรมชาติของลิงเป็นแนนี้มันก็ร้องอยู่ซื่อๆบ่เป็น เออ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังบางเทื่อลิงนี่เหยียดแข้วซื่อเฮาแม่นบ่ มันสิจะทำลายมันเป็นนั่นน่ะได้สัญชาตญาณว่าสันดานเนาะ <laughs> สันดานนะนี่ธรรมชาติเห็นบ่คือกันคนคือกันนั่นแหละธรรมชาติคนมีกิเลสเขาก็พอใจบ่พอใจคือกันหมดไม่ได้ศึกษาธรรม ธรรมชาติของพระอรหันต์เด้ ฮะ เพิ่นก็บ่ทุกข์แหละเนาะบ่ทุกข์กับสิ่งปรากฏเด้ ฮะบ่อยากเป็นบ่บ่อยากเป็นพระอรหันต์บ่ซะ ยังโง่หลงคือกาคือหมาเนี่ยนี้บ่ ฮะหรือเห็นแก่ตัวแบบนี้บ่ ยึดเสียบยึดหลงนั่นบ่ ฮะ ฝึกแหละเนาะฝึกจะฝึกเป็นพระอรหันต์แหละเนาะ โอ้ฝึกได้ฝึกง่ายบ่ว่าไม่ มันก็เป็นได้หั่นแหละ มันบ่ฝึกมันก็บ่เปลี่ยนแหละ อืมฝึกหลงฝึกโง่ก็ยังฝึกได้เนาะเดี๋ยวฝึกเป็นกาก็ฝึกได้ฝึกเป็นเปรตก็ฝึกได้คือกัน ฝึกเป็นอรหันต์มันละฝึกบ่ได้บ่ ฝึกด่าก็ยัง เก่งได้แต่ ยายบางยายโอ้ด่าเก่งเนี่ยบ่ได้มันฝึกได้ <laughs> ฝึกบ่ด่าฝึกบ่ได้บ่ คือเก่งแท้นินทาเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้คือเก่งแท้ ค่อยยังมาเว้าค่อยค่อยบ่ธรรมดาได้ค่อยน่ะเพราะว่าได้เก่งแท้ได้ล่ะ เออยังมายุ่งกับกูได้มึงว่ากูเป็นไผพุ่นล่ะเก่งขนาดคิดที่จริงไงกิเลสได้ได้มันเก่งอะนะไม่เหมือนเจ้าของที่เก่ง เออมันเก่งอีเหลี่ยเก่งคือกันเก่งแบบบ่มีกูนี่เด้บ่มีกูโผล่ขึ้นมาเด้ นั่น เมื่อเก่งในทางธรรมคือกันดอก เก่งทางกิเลสเนี่ยโอ้ย มันเป็นไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้นแหละ มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกันมันละเก่งนี่อย่าง รบราฆ่าฟันกัน เกิดสงคราม สงครามในใจเจ้าของกับกิเลสตัณหามันบ่เห็น บ่สู้กับมัน มันอยู่อหย่างไม่อยู่กับกูกูขึ้นมาโลด มันไม่ได้เห็นเห็นบ่แพ้แหละพ่ายแพ้ต่อกิเลสตัณหาในใจเจ้าของ ผู้รู้บัณฑิตทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลาย เพิ่นเห็นแล้วโอ้สลดสังเวช มันนี่รู้จักเลยศัตรูที่เป็นตาย้านน่ากลัวก็คือความ โสความคิด โง่ๆในใจเจ้าของนั้น มันเลยเป็นศัตรูภายนอกดอก โกรธขึ้นมานั่นแหละความโง่ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าเดียว <laughs> มันปลายก็มีอยู่นี่ มันไผโกรธนะผู้นั้นโง่ มันมีตัวกูเห็นเนาะ นั่นแหละมันมันศึกษาง่ายๆตัวโกรธนี่แหละหลวงพ่อมันก็ยิบมาเว้าดู ความโง่ความบ่พอใจเนี่ย มันเห็นเลยชัดเลยว่ามันทุกข์ ถ้าเรามีสติเราสิเห็นอารมณ์เห็นใจเจ้าของเลยมันหมองเห็นอยู่บ่ทุกข์มันหายเขามันมันมันสุขมองไหน นะตาโสดขึ้นมาตาโสดตาโดนออกมา มันก็ทุกข์ตัวมันก็เห็นตัวถ้ามีปัญญามันยังบ่มีปัญญามันก็บ่เห็นแล้ว อันอันที่ว่าผู้ศึกษาธรรมะเนี่ยยังโกรธยังสูนอยู่นี่เออมันศึกษาอยู่บ่ เออแต่ว่าถ้าโลกเขาด่ากันเออกับปกติเขาเจ้าบ่ได้ศึกษาเนาะบ่ได้ศึกษาธรรมะ กันว่าเจ้าของศึกษาธรรมะ ให้ดูตัวโกเนี่ยมันมันยังยังหายังสูนเนี่ย หมายความว่าเนี่ยใดล่ะ มันมีตัวกูเนี่ย แม้แต่ว่าเข่งแม้แต่ว่าปฏิบัติธรรมนี่นี่บ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นจังมาสำแหละให้เห็นถึงความมีตัวเฮาตัวกูในการประพฤติปฏิบัติมันก็ยังเป็นกิเลส แม้แต่ทำความดีมีความสุขมันก็ยังว่าเป็นกิเลสอยู่เนาะ ก็เสื่อนว่า สูนว่าโกรธ มันก็แห้งหนาแหละเนาะ มันก็มันเลยมันสิลดอหย่างกิเลสมันสิลดอย่าง เพราะว่ายังโกรธอยู่ ควบคุมอารมณ์เจ้าของบ่ได้ บ่เห็น บ่ได้ชนะ ใจเจ้าของ นั่นแหละให้เราเห็นให้เราเข้าใจธรรมะแท้จริงอยู่ในใจเจ้าของให้เบิ่งเจ้าของ กิเลสตัณหาครอบงำมันก็พาเจ้าของไปในหนทางที่ ทุกข์แหละ เพราะว่าเพิ่นจึงเน้นมันไผ่สิซอยเฮาได้ล่ะพุทธเจ้าแค่บอกครูบาอาจารย์มาบอกซื่อๆ ไม่ได้แม่นเว้า เพื่อที่ได้ดีมีเป็นเนาะเจตนาครูบาอาจารย์เพิ่นก็ มันนำคำตั้งคำสอนมา อธิบายเป็นภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ ไม่ได้แม่นต้องยก หมวดธรรมนั้นหมวดธรรมนี้ ก็เพื่อหมวดธรรมนั้นหมวดธรรมนี้เพิ่นก็แสดงให้ผู้นั้นฟังผู้นี้ฟัง ก็เป็นภาษา ที่ว่าจริตนิสัยคนเป็นแบบนี้ ให้พิจารณาก็จุดหมายก็เพื่อว่าละกิเลสตัณหาละ เพื่อพ้นทุกข์นั่นแหละ นั่นใดให้เขาสิทำความเข้าใจง่ายๆเพื่อจุดประสงค์ที่เจ้าของบ่ทุกข์ คนบางคนเขาไม่ได้มีหูจักหนังสือ หลวงปู่หลวงตาตะกี้เพิ่นก็อ่านหนังสือมีเป็นเพิ่นก็ยังพ้นทุกข์ได้ ด้วยอาศัยความเพียรอาศัยการ ข้อวัดปฏิบัติในวัดว่านี่เป็นเป็นการ เรียนรู้ ทำข้อวัดไปก็เป็นการเจริญสติ